แอดครับ ผมลองพิสูจน์แล้วกราฟ OTC ของ IQ กับ Exnova มันไม่เหมือนกัน แบบนี้โกงไหมครับ ใจเย็นๆนะฮะ เวลาพิสูจน์เนี่ยเพื่อนๆจะต้องละเอียดนิดนึงกับการพิสูจน์นะฮะ เป็นยังไงผมแสดงให้ดูเป็นตัวอย่างแล้วกันฮะ ไปดูกัน มาดูกันครับ ตอนนี้ผมเปิดทั้ง2โบรกเลยนะฮะ IQ Option ฮะ1 use แล้วก็ Exnova 1 use ของผมนะครับ ก็จะเป็น use หลักของผมอยู่แล้วนะฮะ สังเกตครับว่า EURUSD OTC นะครับ เป็นดิจิตอลนะครับ แล้วก็นี่ฮะเป็น Blitz ครับ นี่นะฮะของ Exnova นะครับ เพื่อจะสังเกตนะฮะว่ามันไม่ตรงกันเห็นไหมครับ กราฟมันไม่เหมือนกันนะฮะ ตอนแรกผมก็ตกใจเหมือนกัน เนื่องจากว่าตรงนี้ครับ กราฟมันเป็น 1 นาทีนั่นเองนะฮะ ทุกครั้งเวลาเราเปิด IQ ครับเพื่อนครับ เราเลือกเป็น Binary เนี่ย EUR GBP ตัวอย่างนะครับ มันจะเป็นกราฟ 1 นาทีให้เราเลยฮะอัตโนมัตินะครับ แต่พอมาเปิด Exnova ครับ เราเลือกเป็น Blitz Option นะฮะ เอาเป็น EUR GBP เหมือนกันนะครับ เนี่ยนะฮะ มันจะขึ้นให้ 5 วินะครับเพื่อนครับ เพราะงั้นหลายๆ คนไม่ได้ดูนี้นะครับ มันก็เลยไม่ตรงกันครับ เดี๋ยวเราลองปรับเป็น 5 วิดูแล้วกันนะครับ ดูซิว่ากราฟเดียวกันหรือเปล่านะฮะ เดี๋ยวลองดูนะครับ ลองดูครับว่ามันเหมือนเบ๊ะกันเลยไหมฮะ อันนี้ผมปรับเป็นกราฟ 5 วิแล้วนะครับ ให้มันตรงกับ Exnova นะครับ เห็นไหมฮะว่าธรรมชาติของกราฟครับ แท่งทรงเดียวกันเบ๊ะๆเลยเห็นไหมฮะ เบ๊ะเลยนะครับเดี๋ยวผมจะเทรดให้ดูเป็นตัวอย่างด้วยนะครับ แต่หลายคนบอกว่าแล้วตอนเทรดเนี่ยมันได้กำไรเหมือนกันหรือเปล่านะครับ เดี๋ยวผมจะพิสูจน์ให้ดูนะครับขำๆสัก 3 win ฮะ เอา call อย่างเดียวแล้วกันนะฮะ รอบแรก เดี๋ยวลองดูฮะ ยังไม่ได้ครับ ไปไม้ 2 ครับ ไม้ 2 ที่ 109 นะฮะ call เหมือนเดิมครับ ผมจะให้ call อย่างเดียวแล้วกันนะฮะ เทรดขำๆให้ดูเป็นตัวอย่างครับ1 win แล้วเห็นไหมฮะ เบ๊ะตรงกันเบ๊ะนะครับ ต่อไปผมทายแบบเป็นปิงปองแล้วกันนะฮะ กลับไปที่ไม้หนึ่งใหม่ครับ ลง put ไปแล้วกันนะครับ จัดไปครับ ตรงไหมฮะ สังเกตครับ ตรงไหมฮะ ตรงไหมครับ แหมถ้าเสียก็เสียเหมือนกันนะครับไม้2ต่อครับ call ไปครับเป็นครับ จัดไป ได้ไหมฮะ ดูครับ เห็นไหมครับ เหมือนกันนะฮะกำไรแล้วนะครับไป win สุดท้ายแล้วกันนะฮะ อีกสักรอบหนึ่งนะครับ กลับไปไม้หนึ่งฮะ ผมลง put อย่างเดียวเลยแล้วกันนะ รอบสุดท้ายละนะครับ ลองดูเป็นตัวอย่างครับ ศูนย์นะฮะ เจ้าเท่ากันครับ กดใหม่ครับ เห็นไหมฮะว่าถ้ามันเจ้าก็เจ้าเหมือนกันนะครับ เรียบร้อยนะครับ หวังว่าเพื่อนจะเข้าใจนะฮะ ย้ำอีกรอบนึงนะฮะ เดี๋ยวผมจะปรับให้ดูเป็น 1 นาทีก็ได้ลองดูครับ ถ้าเป็น EUR GBP 1 นาทีครับ กราฟเหมือนกันเลยหรือเปล่านะฮะ ลองดูอีกทีครับ เห็นไหมฮะว่ามันเท่ากันเบ๊ะๆนะฮะ หวังว่าเพื่อนจะสบายใจนะ